أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ การชุกรการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังและก็ผู้ติดตามรายการดาอีสมาคม ครูฟัรฏูอีนจังหวัดสงขลานะครับโดยการอำนวยการของท่านนายกฮัมซะห์สายสลัมและก็คณะทำงานทุกท่านนะครับวันนี้ก็อะห์ลันวะซะห์ลันนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน ที่ร่วมติดตามรับฟังนะครับก็ในส่วนของผมก็จะคุยต่ออีก หนึ่งคืนนะครับเรื่องของอัศซบรุนะครับในในวันก่อนนั้นได้คุยคุยไว้ว่า ความอดทนนั้นก็คืออดทนที่จะต้อง ปฏิบัติความดีนะครับนั่นคือขออนุญาตย้อนหลังนิดหนึ่งอดทนที่จะต้องปฏิบัติความดีอดทนทั้งก่อนปฏิบัติก็คืออดทนที่จะ ต้องพยายามให้อิคลาสอันนียะห์นะครับเกิดความบริสุทธิ์ใจในการ การตั้งจิตตั้งใจของเราในการทำอิบาดัตทำอามานสักอย่างหนึ่งเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ขณะที่ทำอยู่ก็ต้องมีการคุชัวนะครับการนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะไม่เกิดซิฟัตอัลอุจุบ นะครับเกิดความลำพองในตัวเราเนี่ยคือจริงๆแล้วเรา เวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยก่อนทั้งก่อนทำเนี่ย เรื่องการเนียดเราจะทำเพื่ออะไรผมมานั่งคุยกับท่านวันนี้คุยเพื่ออะไรนะให้เกิดคุยเพื่อให้เกิดความ ความสำนึกร่วมกันในการจะทำอิบาดะห์นะครับในส่วนของเรื่องคุณธรรมจริยธรรมก็คือเรื่องจิตใจเป็นหลักณเวลานี้ผมและพี่น้องผู้รับฟังก็อยู่ในสถานะเดียวกันที่เราจะต้อง ร่วมกันรับผิดชอบตัวเองและสังคมนะครับ เท่าที่เราสามารถจะทำได้ก่อนกระทำและขณะที่กระทำอยู่นะครับ อิบาดะห์ไม่ว่าจะละหมาดหรืออะไรก็ตามที่ทุกอย่างก็คืออิบาดะห์นะครับหลังจากทำแล้วเนี่ยเราจะไม่มีความ ทำอย่างไรให้มันให้ความอุจุบเนี่ย การลำพองตนหรืออะไรนี่มันมันไม่มีหรือว่าอย่างน้อยมันก็มีน้อยที่สุดอะนะครับเพราะจะให้ให้ทุกคนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมรู้สึกว่าเรายังผมเองเนี่ยยังทำไม่ได้พี่น้อง ครับวันนี้มาต่อที่ การอัศบรุประเด็นที่สองครับประเด็นที่หนึ่งก็คืออัศบรุ การอดทนในการทำความดี ประเด็นที่สองที่จะนำคุยวันนี้ก็คืออดทนที่จะไม่ทำความชั่ว นะครับ อัศบรุอะลัลมะอาซี ครับอดทนที่จะไม่ทำความชั่ว คือชีวิตเราเนี่ย มันทุกอย่างมัน เหมือนที่ที่ผมได้ได้เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ศาสนาห้ามนี่มันจะโดนมันค่อนข้างจะตรงกับจริตของมนุษย์ ซะเป็นส่วนมากนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้เราก็ต้องรับรับรู้แล้วก็ก็ยอมรับโดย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 ธรรมชาติว่าเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะจะอยู่อย่างนั้นก็คือเรากับอัลลอฮ์นี่จะจะรู้สึกกันคนละทางแต่วันนี้เนี่ย สิ่งที่ นำเราให้ออกจาก อัลมะซียะห์หรือสิ่งที่ชาระห้ามเนี่ยที่ศาสนาห้ามก็คือหนึ่งความศรัทธาสองก็คือความอดทนอดทนที่จะไม่ไปทำสิ่งเหล่านั้น อุลามะบอกว่าวัศบรุอันฮายะกูนุบิฮับซินนัฟส์ อันอิรติกาบิฮาวัลฮัรซิอะลาอิจตินาบิฮาอิบติฆาอะริดวานิลละห์ นี่นี่คือคำพูดของนักวิชาการอดทนในการ ไม่ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดีก็คืออดทนที่จะไม่ทำสิ่งที่ศาสนาห้ามหรือพูดง่ายๆก็คืออดทนที่จะไม่ทำชั่วเนี่ยผมก็ต้องอดทนท่านท่านก็ต้องอดทนวันนี้เนี่ยการกระทำของเรามัน บางทีเนี่ยเราไม่ทำชั่วเพราะหมอห้าม เราไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าหมอห้ามนั่นแหละทำสิ่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเจ็บอันนั้นหมอห้ามไว้อย่างโน้นอย่างนี้นะเราเราเราดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เพราะว่าหมอห้ามกลัวเป็นโรคตับโรคโน้นโรคนี้ เนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในขอบเขตของ อิบติฆออะมารฎอติลละห์ ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของคำสั่งของอัลลอฮ์เราต้องการความ ความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราหยุดเพราะเราเพราะหมอสั่ง <laughs> อันนี้นี่ก็ต้องเนียดเช่นเดียวกันนะหยุดทำชั่วก็เราก็เนียด เนี่ยคือการซอบรุ หยุดทำชั่วหยุดทำสิ่งไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ห้ามนั้นบิฮับซินนัฟส์ ยับยั้งตัวของเราเองเนี่ย ในการอันอิรติกาบิฮะในการที่จะไปกระทำมัน เราเห็น อะไรเราเห็นผู้หญิงอ่าเราเรามีโอกาสที่จะทำสิ่งไม่ดีเยอะแยะไปหมด แต่ว่าเราสามารถที่จะอัลฮับส์ก็คือยับยั้งมัน ยับยั้งหยุดยั้งที่จะไม่กระทำมันเนี่ย ต้องอดทนนะครับต้องอดทน อ่าอย่างคนที่เคยปาร์ตี้เคย เคยนั่งดื่มนั่งกินนะเนี่ยวันหนึ่งเขาต้องหยุดเนี่ย หยุดเพื่อนะฮะหยุดเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงินหรือเพราะไม่มีเพื่อนคบ หรือว่า หรือว่าหมอห้ามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าช่วงโควิดเราไม่ได้ทำบาปนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นวันนี้เราต้องการการหยุดยั้งการยับยั้งตัวเองอดทนจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามที่จะไม่ให้เราเข้าไปใกล้กระทำสิ่งเหล่านั้นการทำซินาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย สิ่งที่ต้องมีก็คืออิบติฆออะมารฎอติลละห์ ต้องการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้อยู่ที่ใจครับพี่น้อง ผมเองเมื่อจะหยุดทำสิ่งไม่ดีก็ต้องพยายามพยายามที่จะหยุดแล้ว เจตนารมณ์นี่ ต้องการอะไรอิบติฆอเราต้องการอะไรต้องการความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ เราทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องการความรักจากใครพี่น้อง อ่านี่คือประเด็นนะเรา เรา ทำงานสักงานหนึ่งเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพที่เขามีเคยมีบุญคุณต่อเรานี่พึงพอใจ บางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนอะไรมากแต่ทำแล้วเนี่ยท่านพอใจ ท่านให้การยกย่องชมเชยอันนี้เราก็ ก็หรูหราแล้วก็เยอะแล้ว เนี่ยอิบติฆออะมารฎอต มารฎอตินนัสมารฎอติรออีสต้องการให้ลูกพี่เจ้านายเราพึงพอใจอันนี้เช่นเดียวกันและก็การที่เราหยุดยั้งยกเลิกไม่ปฏิบัติสิ่งที่ศาสนาวางกรอบห้ามเอาไว้ก็เพื่อต้องการสิ่งเหล่านี้แหละ เพื่อต้องการสิ่งเหล่านี้ แสดงว่าเราเป็นคนที่รู้ค่าของสิ่งเหล่านั้นว่ามาจากอะไร อ่านี่เช่นเดียวกันฮะการเตาบัตก็เช่นเดียวกันอันนี้เรากำลังคุยประเด็นเรื่องอัศบรุความอดทน อ่าอดทนที่จะไม่ทำประเด็นที่หนึ่งคุยไปแล้วคืออดทนที่จะทำความดี อดทนที่ต้องทำนะทำละหมาดทำทำอะไรต่ออะไรเนี่ยที่เป็นความดีอดทน ประเด็นวันนี้ก็คืออดทนที่จะไม่ทำสิ่งชั่ว โดยมีเป้าหมายอิบติฆออะมารฎอติลละห์ นี่คือสิ่งที่สูงสุดสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องการความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตะกูนุซาลิกะอะลาซะลาซะติมะรอฮิลมันก็มีสามระดับเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับ การอดทนที่จะต้องทำความดีก็มีสามระดับทั้งก่อนทั้งขณะปฏิบัติและหลังปฏิบัติอดทนที่จะยับยั้งไม่กระทำความชั่วสิ่งที่ศาสนาห้ามก็อะลาซะลาซะติมะรอฮิล มีสามระดับเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะกระทำนะฮะ บิอัยยันวะอัลอับดุ เรานั้นจะต้องต้องเนียดด้วยฮะอันนี้อุลามะบอกว่าจะต้องเนียดว่าการที่เราเนียดที่จะหยุด ไม่ทำอ่ะ อ่าเราเนียดที่จะหยุดไม่ทำแล้ว เออมันไม่ใช่ไม่ทำเพราะหมดโอกาสนะเรามีโอกาสที่จะทำแต่เราไม่ทำเรามีโอกาสนะเรามีโอกาสที่จะซินา แต่เราไม่ทำ เราไม่ทำไม่ใช่ว่าเพราะเพราะว่าร่างกายเราไม่ไม่ไหวนะแต่คือเรามีโอกาสที่จะทำร่างกายก็ไหว และก็มีปัจจัยต่างๆที่เราจะทำได้เยอะแยะไปหมดแต่ว่าเราไม่ทำเราไม่ทำเพราะ อิบติฆอมรฎอติลละห์ต้องการแสวงหาความโปรดปรานนะจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ทำทั้งก่อนที่จะทำเราก็เนียดว่าไม่เอาเราเห็นแล้วเรามีโอกาสแล้วเราประสบโอกาสแล้ววันนี้เราอยากจะดื่มอะไรสักหน่อยให้แก้เซ็งแก้เครียดแก้เมื่อยเราอยากไปทำซีนาเราอยากไปอะไรต่ออะไรแต่ว่าเราไม่ทำ ยับยั้งมันก่อนที่จะทำ นะฮะ แล้วก็ขณะที่กำลังทำอยู่ เกิดว่ามันหยุดยั้งไม่ได้แล้วเข้าไปสู่กระบวนการนั้นแล้วพี่น้อง มันเข้าไปครึ่งทางแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่มดื่มแล้วหรือว่าเริ่มทำซีนาแล้ว เนี่ยเห็นไหมฮะเราเริ่มแล้วจะหยุดยั้งยังไงเนี่ยบิลอิมตีนา ด้วยการหยุดหยุดนะมันหยุดได้ไหมเรากำลังทำชั่วอยู่เนี่ย เรากำลังเดินเข้าไปขโมย ขโมยเงินหรือว่าเข้าไปอะไรสักอย่างทุกอย่างนี่ที่มันเป็นความชั่วนะ ทำแล้วจะสามารถวางลงได้ไหมพบเงินก้อนกองหนึ่งหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันหันไปซ้ายก็ไม่มีคนหันไปขวาก็ไม่มีใครเราสามารถที่จะเก็บขึ้นรถได้ทันทีเลย เนี่ยอัลอิมตินะยับยั้งหยุดยั้งสิ่งเหล่านั้นวางลงไปได้ไหม ทั้งทั้งที่เราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินนะเงินล้านหนึ่งนี่สำหรับผมมากเลยพี่น้อง สามารถที่จะหยุดยั้งยับยั้งมันได้ไหมอันอิมตินะอูอันฮา นิฮาอียัน หยุดเด็ดขาดแล้ว นิฮาอียันก็คือหยุดแล้วไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าหยุดช่วงโควิดเดี๋ยวหยุดช่วงไม่มีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสเอาใหม่อันนั้นก็ไม่ใช่นิฮาอียัน ตั้งใจอย่างเต็มที่ว่าจะหยุดอย่างเด็ดขาด นะครับโดยเนียดของเราก็คืออิบติฆออัมรฎอติลละห์นี่แหละต้องการความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นเหมือนที่ได้กล่าวมาแล้วว่าไม่ใช่เพราะหมอห้ามไม่ใช่เพราะเพื่อนไม่มาชวนไม่ใช่เพราะไม่มีเงินจะไปหรือไม่ไม่สบโอกาสที่จะทำความชั่วสิ่งเหล่านั้นแต่การหยุดยั้งการไม่ทำอีกต่อไปแล้วเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นครับอันนี้ เป็นเป็นเรื่องสำคัญเนาะที่มันอยู่ในใจเราเนี่ยมนุษย์มีทั้งทุกคนนะทั้งผมแล้วก็ท่านเนี่ยมีทั้งที่ ที่ดี ที่เรากระทำสิ่งดีก็มีอยู่สิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่นะ <laughs> บางทีบางทีบางคนบางโอกาสก็อาจจะพูดว่าเออน้ำมันไม่ปนกับ น้ำมันนะท่านนะ <laughs> ก็ ก็อันนี้ไม่น่าจะนำมาใช้ได้เนาะเราพยายามที่จะลดสิ่งเหล่านี้ออกทั้งผมและท่านก็พยายามลดนะฮะให้มันได้มากที่สุดจนกระทั่งว่ามันไม่มี จะจะเป็นการดีนะครับอย่าเป็นบอกว่ามันอยู่คนละบัญชีทำชั่วบ้างทำดีบ้างไม่เป็นไรนะฮะสลับสลับกันไปอันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของของหลักคำสอนนะครับพยายามที่สุด นะพยายามที่สุด อดทนที่สุดที่จะไม่กระทำมัน วันนี้แม้ หลายๆอย่างที่สิ่งที่ศาสนาห้ามที่เรากำลังทำอยู่ก็อย่างน้อยเริ่มต้นที่จะถอยออกมานะฮะเริ่มต้นที่จะถอนตัวเองออกมาจากสิ่งเหล่านั้น อ่ามันจะได้มากบ้างน้อยบ้างแต่ขอให้มีจุดเริ่มต้นพี่น้องทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การเริ่มต้นนะต้องอยู่ที่การเริ่มต้นว่าว่าเราจะเริ่มละจากสิ่งนี้ละ จนกระทั่งว่าเมื่อมันเข้าสู่สู่สิ่งที่ดีที่สุดคือ เราหยุดอย่างนิฮาอียัน หยุดอย่างอย่างหมดจดแล้วนะไม่เอาแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ถือว่ามาจากความอดทนของเราอย่างยิ่งยวดที่จะไม่ไม่ไปทำสิ่งเหล่านั้นนะ เราลองหันไปดูรอบๆข้างเราเนี่ย พี่น้องเราบางคนบางท่านที่เคยทำสิ่งไม่ดีมาเกือบขึ้นข้องขึ้นครึ่งชีวิตเนี่ยบางคนก็ก็ดื่มสุราบางคนก็อะไรต่ออะไรแต่ในบั้นปลายบั้นท้ายเนี่ยเขาสามารถที่จะพลิกตัวกลับมาได้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องนี่คือการให้กำลังใจกันนะมันไม่มีใครที่ไม่ผ่านความผิดพลาดมาหรอกครับไม่มากก็น้อยไม่ทั้งกายก็ทั้งวาจาหรือทั้งใจหรือทั้งอะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็ขอให้นำสิ่งเหล่านั้นมาเมื่อเราเราหยุดได้แล้วเนี่ย สุดท้ายระดับที่เราหยุดมันได้แล้วอดทนที่จะหยุดทุกสิ่งที่ศาสนาห้ามเป็นสิ่งสิ่งไม่ดีต่างๆแล้วเนี่ยก็อย่าให้มันเกิดบิอาดามิลอายุบ บิตัรกิฮาไม่รู้สึกลำพองว่าอ่ามันฉันทำได้อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะอ่า มันเกิดความลำพองตนขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าวัตถุประสงค์ในการทำความดีก็อิบติฆออัมรฎอติลละห์ต้องการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ วัตถุประสงค์ที่จะไม่ทำความชั่วก็ต้องการอิบติฆออัมรฎอติลละห์เช่นเดียวกันครับ อย่าให้เกิดความลำพองขึ้นนะครับวันนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถหยุดได้จากสิ่งไม่ดีสิ่งที่ศาสนาห้ามนั่นก็คือเป็นฮิดายะห์นะครับเป็นทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเป็นนูรเป็นแสงสว่างนะครับเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราหลุดพ้นออกมาจากวงจรสิ่งเหล่านั้นนะครับอย่าให้อย่าอย่าให้มันเกิดความ ลำพองตัวขึ้นมาแม้แต่แม้แต่การหยุดความชั่วเนี่ยเนี่ยอุลามะบอกว่าอย่าให้มันเกิดอัลอุญุบนะเกิดความลำพองขึ้นมาแต่สิ่งที่เกิดก็คือเกิดความรู้สึกว่าเราหวังจะได้รับความ โปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนั่นก็คือ อัศซับรุอะลัลมะอาซีนะครับ อ่าประเด็นอ่าวันวันศุกร์ก่อนก็คืออัศซับรุอะลัตตออะห์ ประเด็นวันนี้ก็คืออัศซับรุ อะลัลมะอาซีอดทนที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ศาสนาห้ามนะครับ ประเด็นที่สามก็คืออัศซับรุอะลัลอิบติลาอาต การอดทนต่อบททดสอบต่างๆพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะคนมั่งมีคนยากจนคน อะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่ง ทุกคนทุกมนุษย์เนี่ยมีทุกบทที่ตัวเองมีทุกคนที่จะได้รับบทแห่งการทดสอบเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างตามแต่สถานะนะครับ คนไม่มีลูกก็จะถูกทดสอบ ถึงความ ไม่สบายใจในชีวิตคู่นะฮะชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีโซ่ทองคล้องใจก็อาจจะไม่สบายใจหรืออาจจะไม่รู้สึกไม่มั่นคง เพราะว่าชีวิตคู่ต้องการความสุข หนึ่งในความสุขนั้นก็คือมีผู้สืบสกุล ได้รับเมื่อคู่หนึ่งได้รับการทดสอบอย่างนั้นนั่นก็คือหนึ่งอิบติลาอาตหนึ่งการทดสอบ บางคู่ได้รับมาหมดแล้วสิ่งที่ต้องการจากลูกต้องการลูกหญิงก็ก็ได้ลูกหญิงต้องการลูกชายก็ก็ก็ได้ลูกชายทุกสิ่งทุกอย่างเราได้รับหมดแต่สิ่งที่เราได้รับมานั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งการทดสอบจากอัลลอฮ์บางทีลูกผู้ชายก็อาจจะไป เอ่อไปอะไรไปออกนอกลู่นอกทางไปเกเรก็ก็เป็นหนึ่งในบาละในอิบติลาอาตที่อัลลอฮ์ทดสอบจากการมีลูก อ่าบางคนก็ลูกสาวอาจจะไปออกนอกลู่นอกทางอะไรต่ออะไรทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจปวดหัวนี่ก็คือเป็นการทดสอบเช่นเดียวกัน ข้อที่สามก็คือต้องอดทนอัศบรุอะลาอัลอิบติลาอาต อดทนต่อ ทุกทุกการทดสอบมีทั้งหมดฮะ อ่าคนที่ไม่ได้เรียนก็มีทดสอบอีกอันหนึ่งคนที่มีการศึกษาก็มีบททดสอบอีกอันหนึ่งคนจนก็โดนไปอีกเรื่องหนึ่งคนรวยก็โดนนึกสิครับว่าเราแต่ละวันเนี่ยที่เราอยู่อยู่ภายใต้บททดสอบอะไรพี่น้องผมเองก็มีพี่น้องที่เคารพทุกท่านท่านก็มีนะครับท่านก็มีในส่วนของท่าน ดึงเข้ามาสู่สู่สู่สิ่งเหล่านี้ที่ผมจะจะนำมาพูดคุยกับท่าน การอดทนต่อการทดสอบต่างๆอายยัมตะนิอันอินซานนัฟซะฮูมินันญัซอิ อินดะวุกูอิลมักดูร เนี่ยครับ จะต้อง อิมตะนะอายัมตะนิอูจะต้องหักห้ามมนุษย์เราจะต้องหักห้ามตัวของเขาจากความอัลญะซะจากความโศกเศร้าเสียใจ นะครับจากความโศกเศร้าเสียใจมีลูกขึ้นมาแล้วลูกไม่ทันโตเอาลูกเสียชีวิตไป อ่าบางคนก็มีลูกพร้อมทุกอย่างพอลูกโตขึ้นมาลูกทำให้พ่อแม่เสียใจ อันนี้พูดบริบทครอบครัวนะครับพูดบริบทครอบครัวอ้าวคนมีหน้าที่การงานใหญ่โตวันหนึ่งโดนย้ายออกนอก นอกรายงานที่เราคิดว่าจะก้าวหน้าก็รู้สึก เครียดแค้นเสียใจนะอัลยัซอุ นะ อุลามะบอกว่า ยัมตะนิอุลอินซานนัฟซะฮูมินัลญัซ เราพยายามหักห้ามเนี่ยคนเราสูญเสียไปสักอย่างหนึ่ง ก็รู้สึกเสียใจเศร้าใจเสียใจแม้แต่กระทั่ง รู้สึกโกรธแค้นด้วยซ้ำ นะครับรู้สึกโกรธแค้นอันนี้คือคือ ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์จึงมีสิ่งเหล่านี้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น อ่ะเรื่องลูกเรื่องเรื่องความเจ็บป่วยร่างกายทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างเนี่ย นั่นคืออัลอิบติลาอิบติลาอาตอัลลตีกัดยุอญิซุ มินดัฟอิฮา ซึ่งบางครั้งเนี่ย มนุษย์พวกเรานี้ไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะ ต้านมันไว้ได้ นะสิ่งที่สูญเสียไปหรืออะไรก็ตามนี่มันไม่สามารถต้านทานสิ่งเหล่านั้นได้มันมันมีทั้งความเสียใจความโศกเศร้าความอะไรสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งพี่น้องครับ ผมและพี่น้องทุกคนนี่วันนี้จำเป็นมีความจำเป็นที่จะอดทนต่อสิ่งเหล่านี้ อุลามะบอกว่าอินนัศศบรมินัลอุมูริลวาญิบะฮ์อะลัลมุสลิมิอัตตะมัสซุกุบิฮา เป็นสิ่งที่จำเป็นอุมูรุลวาญิบะฮ์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้อง จะต้องยึดเหนี่ยวยึดมั่นเอาไว้ให้ดีว่านี่คือหลักการของเราที่ที่ที่เมื่ออะไรก็ตามเข้ามาถูกเข้ามากระทบเข้ามา บีบคั้นความรู้สึกหรือบีบคั้นตัวเราเองเนี่ยจะต้องยึดมั่นยึดเหนี่ยวไว้ให้ดี เพราะฉะนั้น <coughs> ใครก็ตามที่ยัรฎอบิลกอฎอสิ่งเหล่านี้มาจากการกำหนดของอัลลอฮ์ใครก็ตามที่ยอมรับนะครับ ต่อการสภาวะกำหนดแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลายะญิดุฟีนัฟซิฮิอะละมันเอาฎอยกันมิมมาฮะศอละละ เออนะครับมันยากเนาะพูดได้ง่ายผมเองก็เช่นเดียวกันครับอันนี้เราพูดอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็ได้พูดเรื่องนี้กันแล้วเมื่อ อะไรก็ตามที่เข้ามาประสบแก่ตัวเราสิ่งไม่ดีโศกนาฏกรรมการสูญเสียการอะไรก็แล้วแต่เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นอยู่และยอมรับในการกำหนดสภาวะ ยัรฎอบิลกอฎอในที่สุดเขาจะไม่รู้สึก ถึงความเจ็บปวดความเจ็บป่วยหรือความ ไดยิกอนความน้อยเนื้อต่ำใจนะ ต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมาพูดได้พูดง่ายนะครับพี่น้องอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝึกกันจริงๆนะเพราะวันหนึ่งถ้ามันโดนเข้าจริงๆแล้วเราก็จะเอาไม่อยู่นะทั้งผมแล้วก็ท่านนี่แหละสภาวะแห่งอีหม่านหรือความศรัทธาของเรานี่ก็ ก็เป็นเป็นประเด็นหลักนะครับที่ที่มันจะควบคุมสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ครับอินชาอัลลอฮ์ เตือนตัวผมแล้วก็บอกพี่น้องว่ายังไงก็ตามการอดทนนะสรุปทั้งทั้งสองสามคลิปที่พูดคุยมาก็คืออดทนที่จะต้องทำความดีตามคำสั่งในกรอบของศาสนาอดทนที่จะต้องไม่ปฏิบัติสิ่งไม่ดีที่ศาสนากำหนดห้ามเอาไว้และก็อดทนต่อทุกๆการทดสอบอัลอิบติลาอาตวัลมิฮัน ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการที่เรา ยอมรับถึงกฎสภาวะการกำหนดจากอัลลอฮ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขนะเราก็ต้องหาทางที่จะเผชิญกับมัน หาทางที่จะอยู่ร่วมกับมันให้ได้อย่างน้อยที่สุดพร้อมๆกับการแก้ไขและก้าวออกจาก สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ในจิตใจของเราในปัจจุบันนี้นะความอดทนเป็นหนึ่งใน ความศรัทธานะครับดังหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านก็ขอให้เกิดประโยชน์นะครับอย่างน้อยมันก็ ทำให้เราฉุกคิดได้จากสิ่งที่ท่านและก็ตัวผมเองได้เรียนรู้มาวันนี้เราก็พูดตอกย้ำกันไปนะอัดดีนุนะซีฮะห์นะเตือนท่านเตือนผมบอกท่านบอกบอกตัวผมเองเพื่อให้เราอยู่ในกรอบศาสนาให้มากที่สุดอินชาอัลลอฮ์ขอให้ได้รับทางนำนะครับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์วะอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์